สวัสดีค่ะนักศึกษาบัณฑิตศึกษาและนักวิจัยมือใหม่ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 5 นะคะของซีรีส์การเตรียมตัวสอบ proposal นะคะแล้วก็สอบจบวิทยานิพนธ์ซึ่งก็จะมาฝึกตอบคำถามเกี่ยวกับการทบทวนเอกสารกันนะคะ เช่นเคยค่ะ คลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในคลิปของซีรีส์ฝึกตอบ 100 คำถามก่อนสอบวิทยานิพนธ์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นคลิปที่จะพยายามที่จะช่วยให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจกับงานของตัวเองให้มากที่สุดก่อนที่จะขึ้นสอบนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ของการเรียนของเราไม่ใช่เพียงแค่ว่า ให้เราสอบผ่าน แบบ ทุลักทุเลนะคะ แต่ว่าเป็นการอยากให้เราสอบผ่านด้วยความมั่นใจว่าเราเนี่ยเข้าใจงานของเราจริงๆนะคะ ดังนั้นก็เลยอาจารย์ก็เลยคิดคำถามเหล่านี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้ทวนสอบตัวเอง ฝึกตอบคำถามเหล่านี้ แล้วดูว่าเราเข้าใจกับงานมันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งในซีรีส์นี้ก็จะมีทั้งหมด 9 คลิป 100 คำถามนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะอธิบายแนวทางการตอบหรือว่าจุดประสงค์ที่อาจารย์ตั้งคำถามเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทดสอบอะไรกับนักศึกษานี้นะคะ ซึ่งก็อยากจะให้นักศึกษาติดตามลองดูนะคะทุกๆคลิปเพื่อที่ว่าเราจะได้ประโยชน์นะล้วนๆเลยตกอยู่กับเราทั้งสิ้นเลยนะคะ ในการที่จะทำให้เราเนี่ย เตรียมตัวสอบนะคะได้อย่างมั่นใจนะคะ แล้วก็เข้าใจงานของเรามากขึ้นจริงๆนะคะ ในส่วนของ การทบทวนเอกสารเนี่ยนะคะ จริงๆเวลาที่เราขึ้นสอบเนี่ยค่ะ กรรมการเนี่ยจะไม่ค่อยตั้งคำถามเป็นคำถามมากนักนะในเชิงของความรู้เกี่ยวกับการทบทวนเอกสาร แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยกรรมการจะมักจะให้คอมเมนต์ในส่วนนี้ว่าเขียนดีไม่ดียังไง เขียนถูกต้องไหม เขียนเป็นขนมชั้นหรือเป็นขนมกวนนะคะ ลอกมาหรือเปล่า อ้างอิงถูกหรือเปล่า มีใครที่ควรอ้างเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กรรมการก็จะให้คอมเมนต์แล้วก็แนะนำนะคะ แล้วก็เวลาที่อาจารย์ ไปเป็นกรรมการสอบเนี่ยนะคะคำถามที่อาจารย์ตั้งไว้เนี่ยอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้เอาไปถามในการสอบ นักศึกษาจริงๆหรอกนะคะ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยตั้งคำถามเหล่านี้เอาไว้เนี่ยก็คือเพื่อที่จะอาจารย์ตั้งใจที่จะ เป็นการ คล้ายๆกับว่า ลองดูซิว่านักศึกษาในที่ปรึกษาของอาจารย์เองก่อนขึ้นสอบเนี่ยเขารู้เรื่อง เกี่ยวกับการทบทวนเอกสารของเขาเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เขาเจ๋งจริงไหมในการ รู้จักงานของเขาอะไรแบบนี้นะคะ เขาแม่นกับงานของเขาไหม เขาพร้อมที่จะขึ้นสอบไหมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง อาจารย์ก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อตัวเขา แล้วก็ อาจารย์ก็เลยเอามาฝึกนะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยลองตอบคำถามดูนะคะ แล้วก็พวกนักศึกษาของอาจารย์เนี่ยเขาก็จะชอบนะคะ เขาก็จะบอกว่าอาจารย์น่าจะไปแชร์ให้กับนักศึกษาคนอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 คำถามค่ะ เริ่มจากคำถามที่ 49 นะคะ ต่อเนื่องจากคลิปอื่นๆที่ผ่านมานะคะ ถามว่าใครเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ใน field นี้นะคะ หรือว่าใครที่เป็น expert ใน field ที่เราจะทำวิจัยนี้นะคะ คำถามนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะเอาไว้ทดสอบความรู้ลึกรู้จริงรู้กว้างของการอ่านของนักศึกษาค่ะ อย่างเช่น ถ้าเขาจะทำเรื่องการจ่ายค่าตอบแทนบริการทางระบบนิเวศอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ต้องรู้ค่ะว่าใครเป็นคนให้นิยามของคำว่า payment for ecosystem service อย่างเงี้ยนะคะ ที่บรรดานักวิชาการทั้งหลายก็พากันอ้างอิงมาตลอดเนี่ยใครนะคะ ใครเป็น ต้นฉบับเลย แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเขายังให้นิยามแบบนี้ไหม หรือว่าเขาให้นิยามเปลี่ยนไปปรับไปจากเดิม แล้วก็ ใครที่ถือว่าเป็น expert นะคะในกลุ่มนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าถ้าจะทำเรื่องสาคูใครเป็น expert ในด้านนี้ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะดูว่านักศึกษาอ่านงานมาจริงป่ะอ่านเอกสารมาจนแบบเขาตกผลึกไหม เขาเข้าใจเขารู้เป็นอย่างดี เนื่องจากเขาอ่านมาเยอะ เขาก็จะเห็นว่างานต่างๆมักจะอ้างไปที่คนนี้อ้างไปที่คนนี้ หรือว่าเป็นคนที่ต้นคิดในเรื่องนี้อะไรแบบนี้นะคะ คำถามข้อที่ 50 นะคะ อันนี้ก็จะลองถามกึ๋นของนักศึกษาดูเล่นๆนะคะว่า ถ้าให้เขาบอกชื่องานสำคัญ 3 ชิ้นที่เกี่ยวข้องกับงานที่เขาจะทำงานวิจัยของเขาเนี่ยมากที่สุด นะคะ ทั้งนี้ก็คือเพื่อที่ให้เขาเนี่ยประมวลและให้เขาสกัดนะคะว่าจากรีวิวที่เขาอ่านมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าเขาอ่านแบบเข้าใจจริงเนี่ย เขาจะรู้เลยว่า 3 ชิ้นไหนที่เขาควรจะ pick out ออกมานะคะ เพื่อจะบอกว่า 3 ชิ้นนี้แหละที่เกี่ยวข้องมากที่สุด แล้วอาจารย์ก็จะตรวจเช็คว่ามันจริงไหมว่า 3 ชิ้นเนี้ยมันเกี่ยวกับเขา เราก็อาจจะให้เขาอธิบายก่อนนักศึกษาอธิบายก่อนว่าเพราะอะไรจึงคิดว่ามันเกี่ยวข้องมากที่สุดนะคะ แล้วอาจารย์ก็ช่วยประเมินว่ามันจริงไหมหรือจริงๆมันมีงานอื่นอีกนะ แต่คุณพลาดไปหรือเปล่า คุณไม่ได้อ่านหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบความรู้เกี่ยวกับรีวิวของเขาโดยตรงเลยด้วยเช่นกันนะคะ คำถามข้อที่ 51 คราวนี้ก็จะให้เขาบอกชื่องานตีพิมพ์ที่เกี่ยวข้อง นะคะกับงานของเขามา แล้วก็งานวิจัยชิ้นไหนที่มีอิทธิพลต่องานนี้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาฝึกเองตอบคำถามนี้เองเนี่ยนะคะ ก็นักศึกษาจะต้องเข้าใจจุดประสงค์ก่อนว่าอาจารย์ถามเพื่ออะไรนะคะ อาจารย์ถามคำถามนี้จะต่างจากคำถามที่แล้วนิดหนึ่งก็คือจุดประสงค์ก็คืออยากจะช่วยให้นักศึกษาเนี่ยได้คิดค่ะว่างานที่เรากำลังจะทำเนี่ยมีการหาอะไรที่ใหม่ กว่างานที่คล้ายคลึง กับงานของเราเนี่ยนะที่เราระบุชื่อมาอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นการทำให้นักศึกษาเนี่ยตระหนักค่ะว่า งานของเรามันเหมือนกับของคนอื่นจนเกินไปจนไม่มีอะไรใหม่หรือเปล่า ซึ่งถ้ามันเหมือนจนเกินไปขนาดนี้นะคะ เราก็ต้องไปทบทวนดูแล้วว่า เอ๊ะ เราจะสามารถเพิ่มเติมอะไรที่ทำให้งานวิจัยเนี่ยมันแตกต่างจากงานที่เขาทำไว้แล้ว มีแกลบตรงจุดไหน มีคำถามที่ยังค้างอยู่จากงานวิจัยไหนที่เราน่าจะเอามา ประยุกต์นะคะ เพื่อที่จะทำให้งานของเรามันต่างจากที่เรา งานอื่นๆที่เราบอกมาเนี่ยว่ามันคล้ายกับเราได้บ้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเราด้วยนะอีกทางหนึ่งที่ทำให้เราคิดถึงงานของเรานะคะ ให้มันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่ 52 นะคะ คราวนี้ก็ ถามเล่นๆนะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยนักศึกษาอยากจะคุยกับเจ้าของงานชิ้นที่ผ่านมาคือชิ้นไหนที่เรารีวิวมาเนี่ยอยากคุยกับเจ้าของงานชิ้นไหนมากที่สุดเพราะอะไรนะคะ อันนี้ก็คือ ถามเพื่อให้นักศึกษาได้คิดจากวรรณกรรมที่ทบทวนมาค่ะว่าเราอาจจะมีข้อสงสัยบางอย่าง เราเลยอยากจะคุยกับเจ้าของงานนั้น หรือว่า เราอาจจะมีความประทับใจในงานไหนจนเราอยากจะเรียนรู้จากเขาอยากจะคุยกับเขาแล้วก็ขอความรู้เขาเพิ่มเติม หรือว่าอาจจะมีงานไหนที่เราenjoy กับมันมากจนเรารู้สึกแบบ ถ้าเรามาออกแบบแบบนี้เราอยากจะกลับไปถกกับเขาแลกเปลี่ยนกับเขาว่า ถ้าเอามาทำในแบบของเราเนี่ยเขาจะคิดว่าเป็นยังไงนะหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าคือถ้านักศึกษา identify ได้อ่านแล้วก็ identify ได้แล้วก็อินกับมันในลักษณะแบบนี้อาจารย์คิดว่านั่นคือการที่นักศึกษาเนี่ยอยู่กับงานอินกับงานรู้ลึกกับงานแล้วก็ ให้ใจกับงานของตัวเองอย่างเต็มที่อาจารย์ก็เลยตั้งคำถามนี้ขึ้นมานะคะซึ่ง ถ้านักศึกษาทำได้เนี่ยนักศึกษาก็จะเห็นนะคะว่าการทบทวนวรรณกรรมเนี่ยมันมีชีวิตมัน lively มัน active มันไม่ใช่เป็นกระบวนการที่น่าเบื่อหรือว่าทำไปอย่างนั้นเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราต้องคิดแล้วก็ต้องดึงออกมาให้มันมีชีวิตขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการทดสอบ ความรู้ลึกของเขาอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ คำถามข้อที่ 53 นะคะถามว่ากรอบแนวคิดทฤษฎีอะไรที่เราเอามาใช้ในงานนี้หรือว่างานนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานแนวคิดทฤษฎีอะไรบ้างทำไมจึงเลือกแนวคิดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่อาจารย์ตั้งใจที่จะให้เราเนี่ยโยงสิ่งที่เราทบทวนมากับงานวิจัยของเราที่เรา propose ที่อยากจะทำเนี่ยนะคะว่ามันเกิดความเชื่อมโยงกันยังไงวรรณกรรมที่เรารีวิวไว้อย่างเงี้ยมันนำมาหรือมันช่วยทำให้เราออกแบบงานวิจัยของเราอย่างไรนะคะ ถ้าเราทบทวนเอกสารมา แต่ว่า เราไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์เลยในการกำหนดกรอบแนวคิดอะไรพวกนี้นะคะ แสดงว่า มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาด เรากำลังทำอะไรผิดพลาดแล้วนะคะ เราต้องทบทวนแล้วถ้าเป็นอย่างนั้น นะคะ ส่วนคำถามที่ว่าทำไมจึงเลือกแนวคิดนี้มาใช้อย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นการทดสอบตัวนักศึกษาค่ะว่าบ่อความรู้ของเราเนี่ยมันกว้างมันลึกไหม ถ้าเรารู้ว่า เรารู้ไหมว่านอกจากสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยมันยังมีแนวคิดอื่นๆ ที่อาจจะใกล้เคียงหรือใช้ได้ในงานแบบนี้อีก แต่ว่าเราอาจจะไม่เคยมองไปถึงมันหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะคำถามเหล่านี้ก็จะช่วยเป็นการฉุกให้เราคิด ทบทวนให้เรา มองให้มันหลากมุมนะคะแล้วก็รอบด้านมากขึ้นนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่ 54 ค่ะ มีแนวคิดไหนที่อาจจะนำมาใช้เป็นตัวเลือกได้อีก นะคะ แต่ทำไมเราถึงไม่เลือกแนวคิดนั้น อันนี้ก็ จะต่อจากคำถามที่แล้วเลยค่ะว่า ก็ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันยังมีอีกหลายแนวคิดที่น่าจะใช้เป็นกรอบในการวิจัยแบบที่เราอยากจะทำเนี่ยได้ แต่ทำไมเราถึงไม่เลือกมันล่ะ เพราะอะไรนะคะ ซึ่งในการตอบเราก็ต้องมีเหตุผลที่สมควรหรือเหมาะสมในการที่จะอธิบายว่าที่เราไม่เลือกแนวคิดนั้นเนี่ยมันเพราะอะไรนะคะ แต่ถ้าหากเราหาเหตุผลที่เหมาะสมมาตอบไม่ได้ ก็แปลว่าเราอาจจะยังไม่ได้ไตร่ตรองกรอบแนวคิดของเราอย่างครอบคลุมเพียงพอหรือเปล่านะคะ คำถามข้อที่ 55 นะคะ ตรงส่วนไหนของการทบทวนนะคะที่ผู้วิจัยเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์มากที่สุด โดยเอาไปใช้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะก็คือถ้าเราทบทวนมาดีเนี่ยนะคะ เราจะรู้แก่ใจเลยค่ะว่าเราได้อะไรจากการรีวิวมามากที่สุด นะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทบทวนมาดีเราอ่านแค่ผ่าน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 อ่านอ่านแล้วก็ลอกลอกเขียนเขียนให้จบๆไปอย่างเงี้ยค่ะ เราจะ ไม่รู้เลยค่ะว่าเราได้ประโยชน์จากงานวิจัยคือแบบพอเราอ่านเรารีวิวมาเยอะแล้วเรารู้เลยว่าเฮ้ยนี่ คือสิ่งที่เราได้ออกมาจากการรีวิว นะคะ อย่างเช่น ถ้าเราทำในด้านการประเมินมูลค่าการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของสาคูอย่างเงี้ย การทบทวนวรรณกรรมที่อินเนี่ยมันจะทำให้เรารู้เลยว่าอุ๊ยคนนี้ศึกษาแบบนั้นคนนั้นใช้วิธีการแบบนี้คนมันมีข้อที่มันขัดแย้งกัน มันมีข้อที่ไม่ลงรอยหรือว่ามันมีวิธีที่มันน่าเชื่อถือมากๆเลย เนี่ยแหละเราเอาตรงจุดนี้แหละมาใช้ในการออกแบบวิธีการศึกษาของเราอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ถ้าเรารีวิวมาดี แล้วก็ใช้ประโยชน์จากงานคืออินกับมันเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จริงๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นด้านของความรู้เกี่ยวกับการเติบโตของสาคูเนี่ยเราอ่านมาหลายเล่ม บางเล่มบอกแบบนี้บางเล่มบอกแบบนั้น พอเราศึกษาชีววิทยาของสาคูเราก็เลยรู้ว่าอ๋อเราต้องไปวัดการเติบโตของสาคูแบบไหน ถึงจะ work ที่สุดเพื่อจะได้ข้อมูลดิบมาเข้าสมการการประเมินการดูดซับได้อย่างดีอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็จะทำให้เราเห็นเลยนะคะว่าจากที่เรารีวิวมาเนี่ยมันโยงโดยตรงมากับการออกแบบงานวิจัยของเราอย่างไรค่ะ ข้อที่ 56 นะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้เราสรุปประมวลช่องว่างในการวิจัยที่ได้จากการทบทวนเอกสาร ซึ่งก็แน่นอนนะคะคำถามนี้ต้องมีอยู่แล้วในการทวนสอบตัวเองว่าเราได้ค้นพบช่องว่างการวิจัยจากการทบทวนเอกสารอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนนะคะมันก็สามารถมีช่องว่างได้หลายเรื่อง เราไม่จำเป็นต้องทำทุกเรื่องนะคะ แต่เราควรทำเรื่องที่มันยังมีช่องว่างที่สำคัญจริงๆนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะคำถามของอาจารย์ก็เน้นการทดสอบความเจ๋งส่วนตัวของนักศึกษาซะมากกว่านะคะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยอธิบายการทบทวนวรรณกรรมไว้ละเอียดในคลิปต่างๆแล้ว ถ้าใครทำตามมาตลอดก็จะพบว่าคำถามที่อาจารย์ถามมาเนี่ยนะคะมันชิวๆมากเลยนะคะ ตอบได้อย่างสบายทุกข้อเลย แต่ถ้าใครที่ข้ามขั้นตอนมาเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็อยากจะหนุนใจให้กลับไปลองดูคลิปนะคะ แล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกทำตามดูนะคะ แล้วก็นักศึกษาจะพบว่ามันมีประโยชน์กับการทำวิจัยของเรามากๆเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ